อันนั้นเขียวกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็ใช้ได้นะจ๊ะ อันนี้อย่างลูกใหญ่ อันนู้นลูกเล็กนะคะ พี่พิมพ์อยู่นี่พี่พิมพ์ใช้กล้วยหอม ตัดครึ่ง ตัดครึ่งหนึ่งคล้ายๆกล้วยน้ำว้าเราหนึ่งลูกอันนี้ได้สองอันนะจ๊ะ ก็เรียกว่า อันนี้เราจะทำกล้วยบวชชี หรือว่าทำกล้วยอ่า กล้วยทับหรืออะไรก็เอาที่มันหำๆนะจ๊ะ I tell you and when you want uh, cooking banana เมนูไทยๆ กล้วยบวชชี and many a little bit green fiber นะคะ not so much for เอ่ออ่าอ่าเดี๋ยวอะไรเนาะ yellow not so much yellow นะจ๊ะอ่า green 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 fiber นะจ๊ะ very good นะคะ and sugar when you no have from Thai sugar you can and uh, rose sugar rose sugar you can out to นะคะ นี่จ้า very good very good coconut and sugar little bit and salt นะคะ little bit เรียกว่าซื้อค่ะซื้อนะคะ เมนูซื้อซื้อ from Thailand นะจ๊ะ from banana <laughs> but I live in Germany I use banana from กล้วยหอมนะคะ banana อ่าดูบนะคะ หรือกล้วยหอมมาละอ่ะ <laughs> เป็น in Thailand นะคะ banana from Thailand จะ สุคลาย but อ่า banana from Deutschland ไอเยอรมนีจะ little bit big and long นะคะ but in Thailand very good more about here when you no have you can use from อ่า from here out together นะจ๊ะกล้วยหอมค่ะ <laughs> เออ <laughs> Thank you จ้า น้องหยาวีร็อกค่ะ Thank you thank you ขอบคุณมาก ๆ จ้า มาจ้านี้เราก็ได้น้ำแล้ว ได้น้ำราดแล้วนะจ๊ะ เข้มข้นเข้มข้นเหนียวหนึบเลยนะคะ ถ้าจะเอาเหนียวกว่านี้ก็คือต้องใส่แป้งมันแต่พี่พิมพ์ไม่ชอบแป้งมันค่ะ เพราะว่าเอาธรรมชาติดีกว่าแป้งมัน พี่พิมพ์ว่ามันจะเปลี่ยนรสชาติของกะทิไม่ค่อยอร่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะเราก็มาดูกล้วยปิ้งกล้วยย่างของเรานะจ๊ะนู่นนะคะ เริ่มตึงๆแล้ว ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใช้เวลาหน่อยนะจ๊ะก็ banana inside นะคะ make same same barbecue นะจ๊ะทำเป็นกล้วยย่าง คุณยาขนมหนึ่งห่อครับ ผมจากน้องโคดีนะจ๊ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อน้องผมโคตรดีนะจ๊ะ อ่า ดีสมชื่อเลยจ้ะ ดีสมชื่อนะจ๊ะ อ่าน้องก็ตั้งชื่อช่องกันแปลกๆแต่ก็ว่าเรียกกันได้นะจ๊ะไม่เป็นไรนะคะ น่าทานแล้วครับพี่พิมพ์นั่นแหละพี่พิมพ์ก็ว่าเนี่ยแก้ขัดได้ค่ะเพราะว่าอยู่เมืองไทยถ้าเราอยากกินเราออกไปตลาดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ <laughs> มีสตังค์ออกไปแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วแล้วก็หอมอร่อยเนาะแต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศเราก็นี่แหละอยากกินต้องลงมือเฮ็ดนะคะต้องทำเองนะจ๊ะ <laughs> อยากกินก็ต้อง cooking เอาเองนะจ๊ะ When you want to eat you can อ่า you must and cooking in Europa นะคะ When you live in Thailand you can have money and go to and market and to buy นะคะ and to pay you can to eat in market Thailand have everywhere นะคะ But in Deutschland or in Europa in Germany no have นะคะ you must cooking and I cooking together จริงๆผมชื่อ The Best ครับพี่พิมพ์อ๋อแล้วช่องจริงน้องโคตรดีนี่ เป็นชื่อ The Best หรือว่าเป็นบ้านนี้เออเอาเอาบ้านใหญ่ๆอ่ะบ้านใหญ่หนูชื่ออะไรจ๊ะ พี่พิมพ์จะได้ไปส่งขนมหรือไม่ก็จะไปดูคลิปดูวิดีโอให้น้องเพื่อต่อเติมอ่าเป็นรายได้ให้กับน้องนะจ๊ะ มีหรือว่าอันนี้เป็นบ้านใหญ่ อย่างนั้นพี่พิมพ์จะเรียก The Best นะครับ The Best Thank you มากๆครับพี่พิมพ์ก็จะจดไว้ก่อน เวลาน้องมาพี่พิมพ์ก็จะเรียกน้อง The Best นะคะน้องเบสดีกว่าเอาง่ายๆเบสดีกว่า บ้านนี้แหละครับอ๋อโอเคเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปเติมให้สองหลังนะจ๊ะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยว พี่พิมพ์จะไล่แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น จะเอาชั่วโมงเลยเหรอเอา